คันห้าเปอร์เซ็นต์ก็ ก็เลยได้ อั่น แก้ใหม่เลย รอเขียนชื่อบ่ตรง อ๋อ อีก อืม โอ๊ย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  เสียดายเด้เนาะ ก็เลยได้แก้ใหม่ติ โอ้ยเนาะ ชื่อบ่ตรงก็เลยได้แก้ใหม่ โอ้ย อั่น นี่แหล้วข้อยเลยบอกว่าเฮ็ด อั่น เรา เราเฮ็ดต้องเฮ็ดเบิ่งละเอียดดีดีซะก่อนเด้อมันจั่งค่อยบ่ผิดพลาดมันค่อยบ่เสียเวลาเรา ของข้อยนี่เบิ่งคักคือหยังนี่เดะข้อย นั่นคือหยังนี่เบิ่งแต่ข้อยสิบสี่มื้อหนึ่งข้อยได้สิบสี่มื้อหนึ่งข้อยได้พินมา ไปแก้ใหม่อีกบัดนี้ก็ซั่วสิได้เดะบัดนี้โดนเติบอยู่แล้วบัดนี้ เขาแจ้งว่าให้กรอกภาษีใหม่อ๋อ กรอกภาษีใหม่ติ อั่น เออ สะสมไปเรื่อยเรื่อยเออบ่เป็นหยังสะสมไปเรื่อยกรอกภาษีใหม่ กรอกบัดนี้เอาให้แน่นอนเด้อ อั่น อย่าอั่น อันนั้นเด้อกรอกให้มันนั่นเบิ่งดีดีซะก่อนจั่งค่อยนั่นมันจั่งค่อยบ่ผิดพลาดหลายเที่ย คันเรา อั่น นั่นแต่ว่า อั่น ของผู้ใดน้อที่เพิ่นเฮ็ด อั่น จั่งซี้ล่ะแต่ว่าเขาก็ยัง อั่น นั่นเราอยู่ดอกเขาบ่อันนั้นดอกเขาบอกเรา เออ รออีกห้าเดือนป๊าดโธ่ เป็นคือของ อั่น ยายโฉมตั่วนี้ตั้งหลายเดือนซั่วสิได้ อืม บอกว่าให้รออีกห้าเดือนป๊าดโธ่ ห้าเดือนเกือบครึ่งปีเลยบัดนี้ โอ้ย เกือบครึ่งปีเลยเนาะ เสียดายเด้เนาะ คันอยู่ใกล้ใกล้ข้อยก็สิไปช่วยเฮ็ดอยู่ดอก สิได้อันนั้นเนาะ โอ้ย เสียดายเวลาเนาะตั้งห้าเดือนพะนะ อืม ของข้อยสิบสี่มื้อหนึ่งได้ ได้พิน กรอกภาษี โอ้ ซั่วฮอดห้าเดือนนะซั่วสิได้รับเงินได้ก้อนบักใหญ่เลยตั่วนี้ ได้ก้อนใหญ่เลยแหล้วคันได้รับห้าเดือนปานนี้ สะสมไป <laughs> สะสมไปเรื่อยเรื่อยพอได้รับ <laughs> ได้ก้อนบักใหญ่เลยถ้าได้ <laughs> ได้เงินก้อนบักใหญ่เลย บ่ได้รับง่ายปานนี้ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะบัดนี้ <laughs> ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะเพื่อสิได้ครบห้าเดือนบัดนี้ โอ้เขาบอกให้รอตั้งว่าห้าเดือนติจั่งว่าแท้แต่สิได้ไวเลยบ่ได้ไวเนาะโอ้เนาะเอาสู้สู้ไปห้าเดือนก็ห้าเดือนตามคือกันกับยายอันนั้นน่ะยายนั่นก็โดนจั่งซี้ล่ะซั่วสิได้กรอกภาษีใหม่ของข้อยไคอยู่ข้อยเฮ็ดเทื่อเดียวผ่านเบิดซุอันซุแนวเทิงกรอกภาษีเทิงอั่นอันนั้นผ่านเบิดเฮ็ดเทื่อเดียวผ่านบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อเดะเฮ็ดเทื่อเดียวหนึ่งผ่านซ้ำผ่านเบิดซุแนวเลยเทื่อเดียวผ่านเบิดยังบ่ผ่านแต่สองช่องนี่ล่ะนะ <laughs> โอ้ผมคิดว่าอืมผมคิดว่าอ๋อโอ้ไปหาคิดว่าเขาให้อั่น <laughs> ไปหาคิดไปทั่ว <laughs> ข้อยละว่าแม่นอีหลีคิดไปเองโอ้ยเนาะ <laughs> บอยเอ้ยคิดไปเองวะนะ <laughs> เว้าเป็นนิยายให้ไปหาคิดไปหลายปานนั้น เออว่าจั่งซี้คือแหน่ <laughs> ว่าจั่งซี้จั่งซี้คือหันใจอิ่มตั่ว